สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดหวังครับ อาจารย์ให้เลขเด่นมาที่ 0 กับ 2 ทุกท่าน 0 กับ 2 เลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 00 01 05 20 21 25 ทุกท่าน ตามนี้ 6 ชุด ชอบตัวเลขของอาจารย์ ชอบแนวทางของอาจารย์ก็กันได้หมดเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง แนวทางของแอดหวัง ถัดมาจะเป็นแนวทางบนชุดเต็มของแอดคาน อาจารย์มีแนวทางมาให้ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านล่าง 16/9/2566 แนวทางบนชุดเต็ม ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างของอาจารย์ณภัทรนะครับ ข้อมูลล่างอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดด้วยกัน ก็จะมี 70 73 60 76 77 แล้วก็ 79 ทุกท่าน 70 73 60 76 77 แล้วก็ 79 วันที่อยู่ด้านบนนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดกลม เป็นข้อมูล 2 ตัวบนตรงโต๊ดงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี 74 นะครับที่เข้าคู่โต๊ดเนาะ 2 งวดหลังสุดเข้านะครับทุกท่านรูปแบบนี้ของอาจารย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/9 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ คู่ไหนจะมา 2 ตัวบนตรงโต๊ดของแอดกลมครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์พิมลคนคอนถม งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 ข้อมูลบนของอาจารย์อยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ อาจารย์ให้เด่นบนมาที่เลข 8 ทุกท่าน 8 ตัวเดียว ชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 58 52 72 42 58 52 72 42 ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ให้เด่นมาที่เลข 7 นะครับ ชุดล่างของอาจารย์ก็มี 477 467 แล้วก็ 76 ทุกท่าน 4774 67 แล้วก็ 76 ตามนี้แนวทางของอาจารย์พิมลคนคอนถม มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ประกอบนะครับใบนี้เป็นข้อมูล พื้นหลังสีเขียวทุกท่านงวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มี 47 ที่มาเป็นคู่โต๊ด ส่วนเลขชุด3ตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวทุกท่าน ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ 479 นะครับหวยออก 478 เลขวิ่งบนล่างของอาจารย์หลุดนะครับงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่านทางเดินเลข งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/9 2566 เลขวินของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับมี5ตัว 2 3 5 7 8 ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัว มาพร้อมกับเลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่างของอาจารย์ได้7กับ8ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แนวทางของอาจารย์ประกอบใบเขียว ต่อมาจะเป็นแนวทางของดอเด็กชนทุกท่านเด็กชน เลขวินเลขพวงของอาจารย์อยู่ด้านบนครับ ก็จะมี 93680 เลขชุด3ตัวของอาจารย์มี2ชุดทุกท่าน680กับ368 2ตัวบนล่างของอาจารย์มี68 63 80แล้วก็83ครับ ตามนี้แนวทางของแอดเด็กชน มาต่อกันที่แนวทางของแอดสันครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นบนล่างแบบ4ตัวของอาจารย์ ก็เข้านะครับทุกท่านมี9ลงไปล่าง7 8ไปบน ส่วนเลขชุดของอาจารย์ไม่มี78กับไม่มี91ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ สถิติ4งวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มงวดใหม่กันทุกท่าน ตามนี้16กย66เด่นบนล่างแบบ4ตัวของอาจารย์ได้6475นะครับ6475 2ตัวของอาจารย์อยู่ด้านล่างทุกท่าน ชอบก็ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับเก่งกันเอาเนาะชุดไหน จะลงไปล่างชุดไหนจะไปข้างบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดน้ำนองนะครับ มนุษย์ล่าฝัน เป็นข้อมูลบนเน้นตรงกันกลับนะครับ มีแนวทางมาให้ 9 ชุดด้วยกันทุกท่าน มี 5 2 6 2 7 2 5 3 6 3 7 3 5 4 6 4 7 4 อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุดนี้ครับ เด่นบนเน้นล่างขออภัยเด่นบนเด่นล่างทุกท่าน ชุด 3 ตัวที่อาจารย์ให้เด่นบนมาก็คือ 954 954 เด่นล่างของอาจารย์ได้ 56 ชุดเดียว ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่านทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของบัวคำศรี 16/9 2566 ชุด 3 ตัวอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุดนะครับ มี 605 กับ 908 ทุกท่าน 605 กับ 908 2 ตัวก็จะมี 05 08 63 แล้วก็ 34 แนวทางของบัวคำศรีครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขหลวงพ่อทุกท่านเลขหลวงพ่อได้ 725 725 ตัดเล่นก็จะได้ 72 75 แล้วก็ 25 นะครับ กันได้หมดเลยทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์บุญมนัส เป็นข้อมูล 2 ตัวตรงทุกท่าน 2 ตัวล่าง สรุปผลการวิเคราะห์จาก 7 สูตร ไม่มีสูตรใดผิดได้ 4 ชุดนะครับ 1 3 3 1 3 7 7 3 อีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่านผิด 1 สูตรได้ 3 3 3 8 3 9 8 3 แล้วก็ 93 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทาง 2 ตัวตรงนะครับ เป็นข้อมูลชุดล่างทุกท่าน ชุดที่อาจารย์ตัดมาให้ชุดเดียวเนาะ สูตรก็จะอยู่ด้านบนนะครับ สรุปผลการวิเคราะห์จาก 10 สูตร ได้ชุดเดียวนั่นก็คือ 73 ทุกท่าน 73 16 กย 66 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 2 ตัวตรงนะครับ 2 ตัวบน สรุปผลการวิเคราะห์จาก 14 สูตรทุกท่าน ไม่มีสูตรใดผิดได้ 38 ชุดเดียวนะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นชุดเด่นด้วย ชุดรองก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่านผิด 1 สูตรได้ทั้งหมด 5 ชุด มี 01 05 29 50 แล้วก็ 83 อีกใบหนึ่งของอาจารย์บุญมนัสก็จะเป็นข้อมูล 3 ตัวตรงนะครับ 3 ตัวบน สรุปผลการวิเคราะห์จาก 25 สูตรครับ ไม่มีสูตรใดผิดได้ 1 ชุด ชุดเด่นเลยทุกท่านก็คือ 638 ชุดรองมีอยู่ 2 ชุดนะครับ 301 กับ 629 ตามนี้แนวทางของแอดบุญมนัส มาต่อกันที่แนวทางของเฮียนันนะครับ ชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนทุกท่าน 303 ชุดเดียวนะครับ ในส่วน 2 ตัวได้ 83 ตัวเดียวทุกท่าน 83 ตัวเดียว มาต่อกันที่แนวทางยามสามตา ยามสามตางวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เข้าตัวรองนะครับ นั่นก็คือเลข 9 เลขชุดก็มี 91 ตรงๆลงไปล่าง งวดก่อนหน้าก็เข้าตัวรองนะครับ มีเลข 7 เลขชุดก็มี 6 7 เข้าล่างทุกท่าน 2 งวดหลังสุดประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/9 2566 อาจารย์ให้เด่น 4 รอง 8 ทุกท่านเด่น 4 รอง 8 เลขชุดก็ตามนั้นเลยนะครับ ชุดที่เด่น 4 ก็มี 1 4 2 4 5 4 9 4 ชุดที่เด่น 8 ก็มี 1 8 2 8 5 8 9 8 เป็นข้อมูลบนล่างทุกท่าน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดง ตัวเลขด้านบนก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ ไปเก็งกันดูตามข้อมูลชุดไหนตัวเลขตัวไหนของอาจารย์เนาะ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตามนี้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ